ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย กับ Toyota Hilux Revo ปี 2025 รุ่นใหม่ที่มีการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งภายนอกและภายใน รวมถึงการปรับปรุงด้านสมรรถนะและเทคโนโลยีต่างๆ ให้ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโฉมธรรมดา แต่เป็นการยกระดับมาตรฐานของรถกระบะไปอีกขั้นอย่างแท้จริง มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota Hilux Revo 2025 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เส้นสายบนตัวถังคมชัดดูดุดันไฟหน้า LED แบบใหม่พร้อมไฟ DRL ดีไซน์สปอร์ตกระจังหน้าขนาดใหญ่ได้รับแรงบันดาลใจจากดีไซน์ของ Toyota Tundra ทำให้ตัวรถดูมีพลังและบึกบึนมากยิ่งขึ้น กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูลงตัวและแข็งแรง ไฟท้ายเป็นแบบ LED ทรงใหม่ที่เสริมความทันสมัยให้กับด้านท้ายของรถ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วในรุ่นสูงสุดช่วยเพิ่มความดุดันและความพรีเมียม ด้านข้างตัวรถยังคงความแข็งแรงสไตล์กระบะพันแกร่ง บานประตูและเส้นสันด้านข้างดูมีมิติมากขึ้น กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และยังมีราวหลังคาเพิ่มความอเนกประสงค์สำหรับรุ่นสูงสุดจะมีซุ้มล้อสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ต ส่วนท้ายรถมีฝาท้ายแบบใหม่ที่น้ำหนักเบาขึ้นและเปิดปิดง่ายขึ้นกว่าเดิม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน Toyota Hilux Revo 2025 ได้รับการตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมด ใช้วัสดุคุณภาพสูงให้สัมผัสที่หรูหราและทนทาน เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าในรุ่นสูงสุด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงใหม่หุ้มหนังจับกระชับมือ พร้อมระบบควบคุมต่างๆบนพวงมาลัย ตรงกลางคอนโซลมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการใช้งานลื่นไหลตอบสนองไวด้านล่างเป็นปุ่มควบคุมแอร์แบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา มีช่องชาร์จไร้สายและช่องเสียบ USB Type-C มาให้ครบรวมถึงระบบเสียงจาก JBL ในรุ่นสูงสุดที่ให้เสียงคมชัดเต็มอารมณ์ Hilux Revo รุ่นใหม่นี้ยังให้ความสำคัญกับพื้นที่ใช้สอย เบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังพร้อมช่องชาร์จโทรศัพท์ ช่องเก็บของหอลายจุดทั้งใต้เบาะและคอนโซลกลาง ทำให้เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานส่วนตัวและเพื่อธุรกิจ ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Revo 2025 ยังเลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดการตอบสนองรวดเร็วและแรงดึงต่อเนื่อง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายแบบ ทั้งสำหรับถนนเรียบและทางออฟโรด และยังมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน DAC และระบบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการลุยทางทุรกันดาร การขับขี่โดยรวมของ Revo ใหม่มีความนุ่มนวลขึ้นอย่างชัดเจน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ และหลังแบบแหนบซ้อนปรับปรุงใหม่เพื่อลดแรงสะเทือนและเพิ่มการทรงตัวบนถนนทุกสภาพ ระบบเบรกและพวงมาลัยแม่นยำควบคุมง่ายแม้ใช้ความเร็วสูง อีกจุดเด่นคือระบบความปลอดภัยที่ครบครัน Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมาพร้อมระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และจอดรถในพื้นที่แคบ มาถึงเรื่องราคากันบ้างครับ Toyota Hilux Revo 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งรุ่น Standard Cab Smart Cab และ Double Cab โดยรุ่นเริ่มต้นจะมีราคาประมาณ 699,000 บาท และรุ่นท็อปอย่าง GR Sport Double Cab 4x4 ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,299,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยี และระบบความปลอดภัยถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าและน่าสนใจมาก สรุปแล้ว Toyota Hilux Revo 2025 เป็นรถกระบะที่ยกระดับทั้งภาพลักษณ์ ความสะดวกสบายและสมรรถนะให้ตอบโจทย์ทั้งกลุ่มลูกค้าทั่วไป คนทำงานหนักรวมถึงผู้ที่มองหากระบะที่มีความพรีเมียมและเทคโนโลยีทันสมัย หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ขับดี ลุยได้มีออปชั่นครบและดีไซน์สวยสะดุดตานี่อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ